สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC Altis มือ 2 ทั้งหลายนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Altis มือ 2 นะครับผมเต้เพชรยนต์วันนี้นะครับมาอีกแล้วนะ กับ New Altis นะครับท่านผู้ชมปี 2019 เลขไมล์แค่ 60,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้ราคาโดนใจมากๆเลยนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 นะฮะแล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับ คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ใครสนใจหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ 081 656 3625 หรือ add ไลน์ที่เบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ขอแจ้งท่านผู้ชมอีกนิดนึงนะ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ อันนี้คือสภาพแรกรับเลยนะครับ แค่เอาไปล้างสีแล้วผมก็มาถ่ายท่านผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวพาไปดู body รอบคันก่อน นะฮะรถปี 19 สีขาวนะครับ คันนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ บอกเลยสีขาวนะครับ ที่เป็นรถหน่วยงานแล้วก็ปลดระวางมานะครับ ไม่ได้มีเข้ามาให้ได้ชมกันบ่อยๆนะฮะ body รอบคันนะ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ อาจจะมีร่องรอยมานิดหน่อยนะครับ เกิดจากการใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดนะครับคันนี้นะฮะรถก็คือสภาพ มีร่องรอยตามการใช้งานปกติทั่วไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม body รอบคันนะครับรถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ถ้าเกิดท่านใดสะดวกจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ มาได้เลยมีนบุรีซอยเสรีไทยซอย 70 วิ่งเข้ามาสุดซอยมาถามหาผมเซลเต้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรถนะ หรือท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูคลิปผมประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ ผมมีบริการไฟแนนซ์นะครับมากกว่า 10 สถาบันนะฮะวิ่งไปเซ็นให้ท่านได้ถึงที่บ้านถึงที่ทำงานได้เลยนะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมมีบริการนะครับ ส่งรถให้ท่านด้วยรถสไลด์ถึงหน้าบ้านอีกเช่นกันนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมอำนวยความสะดวกให้นะครับสำหรับที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ด้านหน้าเนาะสำหรับคันนี้นะครับ 1.6G นะฮะท่านผู้ชมไฟหน้าได้มาเป็นแบบหลอดลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ รมดำมาด้วยด้านในนะฮะมีไฟ daytime มาให้นะครับเป็น LED 2 เม็ดแบบนี้นะครับดีไซน์ด้านหน้านะครับ เป็นตัวใหม่แล้วนะ หน้าตาก็ค่อนข้างสวยงามร่วมสมัยเลยทีเดียวนะครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับ ภายใต้สีดำ piano black นะครับ สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็รถสีขาวด้วยนะฮะถือว่าน่าใช้งานมากๆ มาดูในส่วนของล้อยางกันบ้างดีกว่านะครับ ยางนะท่านผู้ชมรัดมาเป็น Bridgestone นะครับ แล้วก็แม็กนะครับให้มาเป็นแบบล้ออัลลอยนะครับ ขอบ 16 นะฮะตัวดิสเบรกนะครับท่านผู้ชม ดิสเบรกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาดูโครงสร้างด้านในนิดนึงรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะอาจจะมีคราบขี้ฝุ่นขี้ดินบ้างขออภัยนะฮะรถยังไม่ได้ปรับเลยนะฮะคันนี้ต้องไวหน่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดผมมาถ่ายช้าเนี่ยรอปรับสภาพเนี่ยรถน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ จะมีร่องรอยแบบนี้นะครับสภาพแรกรับให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยว่าแรกรับมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะปรับสภาพให้ทุกอย่างจะสวยงามเลยเรียกว่า 100% เลยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะฮะมือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมสวยๆนะครับดีไซน์นะของมือเปิดประตูค่อนข้างสวยงามเลยนะครับดูเรียบเนียนไปกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะมาดูล้อหลังกันบ้างนะครับล้อหลังก็ให้มาเป็นดิสเบรกคู่หลังเหมือนกันนะครับแบบนี้ โครงสร้างด้านในดูได้เลยนะครับเดิมๆโรงงาน ไม่มีดัดแปลงปรับเปลี่ยนสภาพแต่อย่างใด นะครับ โดยรวมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายสักนิดหนึ่งนะครับ ไฟท้ายนะท่านผู้ชมให้มาเป็นแบบ LED เหมือนกันนะครับแต่ให้มาเป็นแบบหลอดเดียวแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะเป็น LED ผสมกับหลอดฮาโลเจนนะท่านผู้ชมต้องดูดีๆนะแบบนี้นะครับ ดวงนี้จะเป็น LED นะแต่ว่าดวงนี้จะเป็นฮาโลเจนนะครับสำหรับตัว 1.6G นะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านท้ายค่อนข้างสวยงามเลยมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วย2จุดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียม ค่อนข้างดูหล่อเหลาเลยนะด้านหลังแบบนี้นะครับ ดูหล่อเหลาเลยนะฮะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ body นะครับเส้นสันเหลี่ยมคมตัวรถสวยงามชัดเจนนะฮะขนาดรถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้กันหน่อย มาดู นะครับช่องเก็บสัมภาระเรียกได้ว่าถ้าเทียบกับตัวก่อนนะครับผมคิดว่าน่าจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าตรงนี้จะมีส่วนของซุ้มล้อที่มันเบียดเข้ามานะครับประมาณนี้แต่ว่าการใช้งานก็ยังคงเก็บ เยอะได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่เพิ่มเติมมาจากตัวก่อนนะก็จะมีแผ่นกันความร้อนนะครับเอามาบังสิ่งที่ทำให้ดูไม่ค่อยสะอาดตาดูไม่เรียบร้อยนะครับเขาก็เลยบังไว้นะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมหัวน็อต ไม่เคยแกะเลยในส่วนของฝาท้ายนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ซิลิโคนตรงนี้ยังนิ่มจิกเข้าอยู่นะครับเป็นฝาเดิมโรงงานเลยกระจกหลังก็มีไล่ฝ้ามาให้ไฟเบรกดวงที่3เป็น LED เรียงมาเป็นตับแบบนี้เลยนะครับกระจกนะเป็นแท้เดิมโรงงานทุกบานเลยนะครับมีโลโก้โตโยต้าติดอยู่แบบนี้นะครับทุกบานเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นะฮะในส่วนของด้านหลังนะความสะอาดผมอาจจะยังไม่ให้ดูเรื่องของความสะอาดมากนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพอย่างที่ผมแจ้งนะหลักๆผมจะพาไปดูโครงสร้างนะครับว่ารถที่แรกรับเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีชนหนักแต่อย่างใดนะครับภายในสวยงามนะท่านผู้ชมภายในเป็นสีขาวตัดด้วยสีเทาแบบนี้นะครับเบาะเป็นเบาะหนังไม่มีปีมีแตกมีขาดเลยนะครับมาดูโครงสร้างสักนิดหนึ่งตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม รถไม่มีตีลังกาไม่มีทำสีมาแน่นอนนะครับดูจากตรงนี้ได้เลยเป็นรอยคีบโรบอทจากโรงงานนะครับยังอยู่แบบนี้เลยนะฮะสวยๆนะครับคันนี้ ราคาก็น่าสนใจมากๆนะฮะดูภายในสภาพแรกรับก็ถือว่าสวยงามสะอาดสะอาดแบบนี้แล้วนะครับ ตรงที่พักแขนตรงนี้นะท่านผู้ชมเป็นแบบ soft touch ด้วย นะฮะนุ่มๆแบบนี้เลย ปกติตัวเก่าจะเป็น hard hard หน่อยนะครับ มาดูโครงสร้างผมให้ดู เสา B นะท่านผู้ชม หัวน็อตไม่มีขยับ นะฮะสวยๆเลย ในเรื่องความสะอาดผมอาจจะต้องยอมแพ้ก่อนนะครับรถเพิ่งเข้ามานะยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ แต่เรื่องของโครงสร้างเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ยอมแน่นอน นะครับ ตรงนี้ก็ที่พักแขนให้มาเป็นแบบ soft touch เหมือนเดิมนะครับ ทุกฝั่งเลยนะฮะท่านผู้ชมเบาะก็สวยงามนะครับ ดีไซน์มาเป็นแบบ bucket seat แบบนี้โอบรับเอวนะฮะนั่งสบายมากที่สำคัญพวงมาลัยคันนี้มาเป็นไฟฟ้าแล้วนะฮะเบามากๆอ่ะเดี๋ยวพาดู ด้านในสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมติดเครื่องเลย Engine Start ย้ายฝั่งมาแล้วนะจากตัวเก่านะท่านผู้ชมตอนนี้จะมาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วนะครับอ่ะติดเครื่องเลย เลขไมล์ 68,000 โลเท่านั้นเองนะครับ เรือนไมล์ก็เป็นสีขาวนะครับ ภายในยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะท่านผู้ชม ในส่วนของพวงมาลัยก็ดีไซน์เป็นสามก้านแบบนี้นะฮะ รองรับ การรับสายวางสายนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนวิทยุได้ นะครับ แบบนี้เลย ในส่วนของ แผงประตูด้านข้างเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้า4บานแล้วก็ออโต้คนขับ แต่ว่าการพับกระจกเนี่ยจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ปกติตัวเดิมจะอยู่ตรงนู้นเนาะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้าพับไฟฟ้านะฮะในส่วนของวิทยุนะครับรองรับ การเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะใช้งานก็สะดวกสบายแอร์ก็ให้มาเป็นแบบออโต้แล้วด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ Dual Channel นะครับ เป็น Single Channel นะ ปรับรวมกันทั้งสองข้างนะครับ แบบนี้ ถัดลงมานะครับ ดีไซน์ตรงนี้เปลี่ยนไปใหม่หมดเลยนะฮะจากตัวเก่า ตรงนี้ก็เป็นวัสดุเหมือนหนังด้วยนะครับ ตัวหัวเกียร์นะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบขั้นบันไดแล้วเนาะตรงนี้ก็ หุ้มหนังมานะครับ วัสดุค่อนข้างดูดีเลยนะฮะตรงนี้เป็นสีดำแบบ piano black ด้วยแล้วก็ traction control นะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับ ประมาณนี้ ตัวที่พักแขนก็เป็นหนังนะครับ ดีไซน์ก็คล้ายๆตัวเก่านะฮะแต่ว่าคุณภาพหนังตรงนี้รู้สึกจะดีขึ้นนิดนึงนะฮะเก็บของได้เหมือนเดิมนะครับ ด้านในก็มีช่องเสียบ USB นะครับ บวกกับ power outlet แอบมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ ดีไซน์ก็สวยงามแบบนี้แหละ นะครับ แรกรับสภาพก็สวยงามสะอาดสะอ้านแบบนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะฮะในส่วนของม่านบังแดดนะครับ มีกระจกมาให้แต่ว่าแอบตัดไฟออกไปนะ จากตัวเก่ามีนะครับ ตัวโฉมเก่ามีตัวโฉมนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะฝั่งนี้ก็ไม่มีไฟแล้วเช่นกันนะครับ โดนตัดออกไป ตรงนี้ส่องแผนที่มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ภายในก็โดยรวมนะครับคอนโซลด้านหน้าสวยงามสะอาดสะอ้านนะฮะ อ่ะลืมแจ้งท่านผู้ชมไปนะ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วย ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ตัดไปนะพอดีมีสายเข้าเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน อ่ะท่านผู้ชมตามผมมาเลยเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องเนาะ สำหรับคันนี้ขอย้ำอีกทีนะท่านผู้ชมสีขาวนะครับ ตัวนิวมีเข้ามาแค่คันเดียวนะ ถ้าเกิดใครสนใจต้องรีบหน่อยนะครับ โทรเข้ามาหาผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะตรงนี้ฝาครอบเครื่องยังไม่ได้ใส่มานะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีการไปปรับสภาพให้นะ ตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้ใส่ฝาครอบเครื่องมานะครับก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตได้ฟังกันนะครับ ว่าเครื่องยนต์เนี่ยผมติดเครื่องแล้ว แล้วก็มีการเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์ค่อนข้าง smooth เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของคานด้านหน้านะครับ รูกลมๆคมๆแบบนี้รถไม่ได้มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับสวยงามแบบนี้เลย ให้ดูหัวน็อตด้านหน้าด้วยนะฮะ อาจจะมีร่องรอยสิ่งสกปรกนิดหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย แต่ว่าหัวน็อตสดๆจริงๆนะครับ ไม่มีการขันไขแน่นอน เป็นฝาหน้าฝาเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบแบบนี้มอกมีมาให้แบบนี้สติ๊กเกอร์คำเตือนก็อยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ซิลิโคนด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ นิ่มๆสีเข้าแบบนี้นะฮะถือว่าค่อนข้างสวยงามเลยคันนี้มีคันเดียวด้วยนะครับ ตัว New ที่เป็นสีขาวราคาขอย้ำอีกทีนะครับ 529,000 บาทนะครับ เป็น Toyota Altis นะครับ ตัว New แล้วนะ 1.6G นะครับ ปี 2019 ท่านใดสนใจโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ